แล้วก็ยังไม่รู้ว่าของแกขลังหรือไม่ขลังเวลาแกลงน้ำเนี่ยฉันต้องไปนั่งเฝ้าแกดำน้ำทีชั่วโมง2 ชั่วโมง แกเป็นพระกรรมฐานคือสบงผืนเดียวปูแล้วก็นอนข้าวของอะไรไม่มีทั้งนั้น
ขอโทษนะครับอย่าหาว่าบาปนะ แค่ขาฟานผมเนี่ย ถ้าขาฟานมาเจอพอดีเลยหลวงตานั่งเนี่ย นะ นั่งท่องคาถาข้างใต้น้ำแล้วถักตะปุกเสกตะกรุดโทน ใช่ครับผม
สวัสดีครับ พบกับรายการ The Sense คนผ่าดวง ถ้าหากจะกล่าวถึงพระเกจิในเขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์บ้านเรา ชื่อของหลวงปู่นาม แห่งวัดใหม่บางปรากฏ คงเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี แม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ความศักดิ์สิทธิ์และเรื่องราวของหลวงปู่ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา และวันนี้เราจะมาย้อนรอยเรื่องราวและประวัติของหลวงปู่นามปภสโร พระเกจิชื่อดังแห่งวัดใหม่บางปรากฏกันครับ วัดใหม่บางปรากฏตามบันทึกได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2400 ในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งจะเอาชื่อตำบลต่อท้ายกับชื่อของวัด จึงเรียกกันว่าวัดใหม่บางปรากฏ และเป็นอีกหนึ่งวัดที่สร้างอยู่ริมคลองบางปรากฏ ในสมัยก่อนจะเรียกชุมชนต่างๆ ขึ้นต้นด้วยบาง ไม่ว่าจะเป็นบางแค บางขุนเทียน บางกระเจ้า บางพระ บางอ้อ เป็นต้น และบางปรากฏก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีคำว่าบางขึ้นต้นเช่นกัน ด้วยเพราะมีปรากฏเป็นจำนวนมากในคลองแห่งนี้ หลวงปู่นามปภสโร เดิมมีชื่อว่านาม นามสกุลผู้ปื้ม เกิดเมื่อวันพฤหัสปีมะเมีย พุทธศักราช 2437 โดยมีคุณพ่อชื่อนายปลื้ม และคุณแม่ชื่อนางสุข นามสกุลผู้ปลื้ม เป็นคนตำบลในคลองบางปรากฏ อยู่บริเวณคลองทับจีน หมู่ที่ 3 ของตำบลในคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ชีวิตในวัยหนุ่ม หลังจากกลับมาจากเกณฑ์ทหารรับใช้ชาติแล้ว หลวงปู่ก็ได้กลับมาบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา ซึ่งก่อนบวชนั้นหลวงปู่ก็ได้ขออนุญาตจับนมพี่สาว จากนั้นหลวงปู่ก็มาจับที่น่องของตนเองบ้าง พิจารณามองเห็นว่านมกับน่องไม่ได้ต่างกันเลยทำให้หลวงปู่คิดและปลงในสังขารของมนุษย์ หลังจากนั้นหลวงปู่ก็เข้ารับการอุปสมบทและก็ไม่สึกอีกเลยจวบจนท่านละสังขาร ซึ่งอาจจะเป็นได้ว่าหลวงปู่ได้ดวงตาเห็นธรรมณตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
หลวงปู่นี่แกก็ แกคนทับจีน
ของทับจีน
เนี่ย คลองทับจีน
อยู่ตรงบริเวณไหนครับ
อยู่ปากคลองทับจีนเลย พอลูกหลานก็ยังอยู่ตอนเนี้ยพวก น้องเขาก็ตายไปแล้วนะปู่ฉิมตายไปแล้วแล้วก็ปู่ผายก็ตายไปแล้ว
เป็นคนพื้นที่บ้านเราเลยใช่ไหมครับ
พื้นที่บ้านเราเลย
เป็นคนที่นี่เลย
คนที่นี่เลยหลวงปู่นามเนี่ยเป็นคนตัดสายสะดือให้ฉันแล้วก็ฉันก็อยู่กับหลวงปู่มาแล้วพศ19เนี่ยฉันบวชก็ดูแลหลวงปู่ ดูแลได้ปีหนึ่งแกก็เสีย
หลวงปู่นามอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2458 ณ วัดใหม่บางปรากฏแห่งนี้ และได้รับฉายาว่านามปภัสสโร เมื่อท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้ว ท่านก็มุ่งมั่นปฏิบัติท่องสวดมนต์จนสามารถสวดปาฏิโมกข์ได้ และเป็นพระที่มีความเมตตาเป็นอย่างสูง ไม่เคยโกรธใคร มีแต่ความเมตตา แม้กระทั่งมีเหตุการณ์ เด็กวัดแกล้งหลวงปู่ขณะหลับ เด็กวัดเอาไฟเย็นจุดและเสียบไว้ที่เท้าหลวงปู่ เมื่อไฟเย็นนั้นลามไปถึงที่เท้าของหลวงปู่ ก็ได้ตื่นขึ้นมา แต่ท่านกลับไม่โกรธ ยังถามกลับมายังเด็กวัดว่า กลับมากันแล้วหรือ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าหลวงปู่มีความเมตตาเป็นอย่างมาก และเวลาทุกครั้งที่ใครไปหาท่าน ท่านจะพรมน้ำมนต์และจะให้พรกลับไปว่า พุทธังอยู่เย็นเป็นสุข ธัมมังอยู่เย็นเป็นสุข สังฆังอยู่เย็นเป็นสุข จงเป็นสุขเป็นสุขนะ
เป็นลูกศิษย์มาตั้งแต่อยู่ชั้นประถมจนกระทั่งท่านไปเสีย ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับผม
ตอนนั้น คุณลุงอายุเท่าไหร่ตอนที่เป็นลูกศิษย์วัด
ตอนนั้นอายุประมาณสัก10 ขวบหรือ12 ขวบนี่แหละครับ12 ขวบ13 ขวบนี่แหละ นั่นแหละ
ที่เมื่อกี้บอกว่ามีลูกศิษย์อยู่กี่คนครับ
ทั้งหมด5 คนครับ ครับ นะมีหนึ่งมีผม มีนายออยนะแล้วมีนายเบี้ยวหน้าวัดใหม่นะฮะแล้วก็มีนายแปะ แล้วก็มีนายประยูน มี5 คนทั้งหมดนะลูกศิษย์นะ
ถือว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเลย
ลูกศิษย์ก้นกุฏิเลย ถ้าคนไม่ใช่ลูกศิษย์จริงๆนะจะไม่รู้ว่าหลวงตามีจุดเด่นตรงไหน ขอโทษครับ ท่านมีนิ้วก้อยแฝดคู่ ข้างซ้ายข้างซ้ายนิ้วก้อย ท่านเป็นคนใจดีนะท่านไม่เคยมีทรัพย์สินเก็บที่ในกุฏิไม่เคยมีนะคือว่าท่านไม่เอาพวกนี้วันพระนะฮะให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยไปวิทน้ำโปะมันรั่วอยู่น้ำก็ซึม ซึมมาตูมปั๊บโปะมันก็จะลดลง พอเช้ามาคนทำบุญจะเอาเรือมาจอดคนจะขึ้นปั๊บมันจะทำให้มันเอียงได้เยอะแยะมากหลวงพ่อนามก็ให้ไปวิทน้ำ ทุกเช้าของวันพระอีกคนหนึ่งก็สาดน้ำมาทางนี้นะอีกคนก็วิทใส่ถังแล้วก็ส่งไป จนกระทั่งโป๊ะสูงขึ้นมาแต่หารู้ไหมครับตอนที่ผมวิทน้ำโป๊ะกันอยู่อ่ะ หลวงพ่อนามดำน้ำ จริงๆ ดำน้ำนานแสนนาน ดำน้ำนะดำน้ำท่องคาถาพ่อนามดำพอมาปั๊บเฮ้ยอ้อย พ่อนามไปไหนล่ะ ลูกศิษย์จะไม่รู้นะ เอามือฟานกันมาเจอนะขอโทษนะขอโทษนะครับอย่าหาว่าบาปนะ แค่ขาฟานผมเนี่ย ถ้าขาฟานมาเจอพอดีเลยหลวงตานั่งเนี่ย นะ นั่งท่องคาถาข้างใต้น้ำแล้วถักตะปุกเสกตะกรุดโทน ใช่ครับผม
เขาว่าเป็นชั่วโมง
จริงครับนานมากมาก มีคนลองดีว่าจริงหรือไม่นะ
จะนับถือกันก็คือรุ่นนี้คือรุ่นแรก ที่ออกมาจากวัดใหม่คือจีวร
ถูกยิงที่บ้านยิงแต่ไม่เป็นไรเลยไม่ออกดังแชะแชะไม่ออก
พักสักครู่นะครับแล้วมาชมกันต่อ
สนับสนุนรายการโดยร้านชุดแต่งงานเปาเปาร้านให้เช่าชุดในงานต่างๆมีให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ทุกไซส์ทุกขนาดทุกงานที่ต้องการมากที่สุดในย่านพระสมุทรเจดีย์สนใจโทร 0805514154 หรือ 0818605704 ซอยหมอบางตรงเข้าไปสุดซอยเลยนะครับ
และนอกจากนั้นยังมีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทั้งลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดและผู้ที่ประสบด้วยตัวเองจนเป็นที่เลื่องลือไม่ว่าจะเป็นในด้านเมตตาบารมีแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าหลวงปู่ชอบไปที่ท่าน้ำหน้าวัดทุกวันพระและลงไปดำน้ำเป็นเวลานานๆเพื่อลงไปปลุกเสกของขลังใต้น้ำ
เวลาส่งน้ำจะลงไปในคลอง ดำน้ำเป็นชั่วโมง
ท่านลงไปทำอะไรครับ
ไปบริกรรม
บริกรรม
บริกรรมใต้น้ำ
เป็นชั่วโมง
เขาว่างั้น <laughs> เป็นชั่วโมง อาตมาก็ทันแต่ว่ายังเด็กอยู่ ก็มาวัดเนี่ยก็มาเป่าหัวพระเจ้า
ครับ
พุทธังอยู่เย็นเป็นสุขธรรมังอยู่เย็นเป็นสุขสังฆังอยู่เย็นเป็นสุข จงเป็นสุขเป็นสุขนะ เมตตามากของพวกสมบัติอะไรไม่สะสมเลย มีเสื่อแล้วก็หมอน หมอนเป็นไม้ มีเรื่องเล่าโยมหน้าวัดนี่เขาก็โดนมาแล้ว
ครับยังไงครับขอ
ถูกยิงที่บ้านน่ะยิงแต่ไม่เป็นไรเลยไม่ออก ดังแชะแชะไม่ออก
ผมบวชอยู่ เนี่ยไอเด็กวัดก็มาปืนแก๊ปมายิงอะไรกันเราก็บอกเลยไปให้หลวงตาเสกนี่ ลองดู ว่าจะเป็นไง ไอ้เยาเขาก็เอากล่องแฟบมาไปวางแล้วปืนแก๊ปมายิง ปืนแก๊ปก็แตก แล้วก็ฉันก็ขอแรงคน มาแพ้วก่อนมันรกวัดเนี่ย
วัดใหม่สมัยนั้น
มาแล้วก็ตะละเนี่ยเขาโดนมีดฟัน เดี๋ยวนี้ยังอยู่ในกอลอยอ่ะ เขาโดนมีดฟันหลวงปู่ ทำไงเขาโดนมีดน่ะหลวงปู่บอกเอามานี่มา แล้วหลวงปู่เขาก็เอาจีวรพันเสก ก็กินข้าวอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าพอแกะมาแผลไม่มีแล้ว แผลที่โดนมีดน่ะหายไปแล้วคืนแรกจะไปหาหมอหลวงปู่ว่าไม่ต้องหรอกมาเดี๋ยวไว้นั่น
หลวงปู่เอา
เอาจีวรพันแล้วแกก็เสกอะไรแก
ผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง แกะดูอีกที ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
หายเลย
หายเลย
คนคนนั้นยังอยู่ไหมครับ
อยู่
ไอ้คนที่โดนฟันเนี่ย
ยังอยู่รุ่นเดียวกันฉัน บ้านติดกันนะ จะนับถือกันก็คือรุ่นนี้คือรุ่นแรก ที่ออกมาจากวัดใหม่คือจีวร
ก็เลยแบบดังเลย
ก็ยังไม่ดัง
ยังไม่ดัง
จีวรนี่ฉันก็ให้มาคนละผืนละผืนนะทั้งหมดก็37 เส้นแกรักษาเก่งอ่ะยังโดนหมาบ้ากัดเนี่ย ประมาณ3 วันหรือ5 วันกลับบ้านได้ บางคนถึงก็ล่ำถึงก็หอน เพราะฉันเป็นคนล่ำเองอ่ะล่ำตามกุฏิที่หลวงตาอยู่อ่ะ บางคนหอนเลย แต่3 วัน 5 วันกลับบ้านได้แล้วทีนี้ฉันอยู่มาฉันบวชอยู่ฉันก็เลยหลอม บาตร <coughs> ก็เลยเอาฝาบาตรเนี่ยมาทำตะกรุด คือตะกรุดนี่ก็ยังคือว่ายังไม่ดังอ่ะ
ทำเหรียญเสร็จมาทำ
ทำตะกรุดก่อนทำตะกรุด
ตะกรุดก่อนเลย
แล้วก็มันก็ยังไม่ดัง
ตะกรุด หลวงปู่นาม แล้วก็คือให้พอคุณลุงก็ทำแล้วก็ให้หลวงปู่นามเสกปลุกเสกเหรอครับ
ผู้นามเสกแล้วก็หลวงตาเจิมเป็นคนเขียนยัน เพราะหลวงปู่เขียนหนังสือไม่เป็น แต่คนก็ยังว่าหลวงปู่เขียนยันอยู่ แต่อันที่จริงหลวงปู่เขียนไม่เป็นเขียนหนังสือไม่เป็น
หลวงปู่มีหน้าที่เสกอย่างเดียวปลุกเสกอย่างเดียว
เสกอย่างเดียวแต่หลวงตาเจิมจะเป็นคนเขียนยันตะกรุดนี่คือว่ามีแง่10 กว่าดอกเองไม่ได้มีแยะ
สิบกระดอกเอง
มีแง่ฝาบาทอันเดียว ก็มีอยู่10 กว่าดอกนะ
แล้ว
พระที่บวชชุดเดียวกัน ที่ว่าได้มา
หรือมีคนลองดีพอนามนะ มีคนลองดีว่าจริงหรือไม่นะ เขาก็ขอโทษนะครับเขาเอา แหกปากปลาช่อนนะ เอาเหรียญใส่ปากแล้วเอาไอ้ที่ทุบน้ำแข็งสมัยก่อนนะที่เป็นหัวโตๆนะแล้วมีด้ามจับนะทุบปังให้ป้าก็ ดิ้นเฉยไม่เป็นไรนะทุบอีกทีไม่เป็นไร แล้วครั้งที่สอง ผู้ใหญ่ข้างบ้านผมเองนะลองดี นะ เอาพระนามแฝน ที่กำแพงนะ แฝนที่กำแพงตูมปั๊บ นะแล้วปืนยิง นะ ปืนยิง แค่ไม่ออก นะ แค่ไม่ออกนะพอเสียสาบตูมปั๊บนะ ลองมาอีกทีแต่ว่า มันไม่ได้จี้ไปที่พ่อนามนะ ปัง ปืนแตกเลย ทุกอย่างเลยครับอยู่ยงคงกระพันศักดิ์สิทธิ์นะเมตตามหานิยมหมดมีทั้งตะกรุดสัญญกาตะกรุดมหาอุดตะกรุดโทนและก็เหรียญรุ่นหนึ่งรูปหล่อ เหรียญรุ่นหนึ่งรูปเป็นเหรียญเสมา พอรูปเสมาหมดรูปหล่อหมดตูมปั๊บก็เป็นรุ่นสอง ทำออกมาแต่รูปร่างเหมือนกันนะรูปหล่อนะแต่ผิดกันตรงเลขหนึ่ง กับเลขสองไทยนะ ผิดกันตรงนี้แต่เหรียญรุ่นหนึ่งครับมันจบไม่มีการทำต่อ นั่นน่ะแต่รูปหล่อทำต่อถึงรุ่นสอง นะตาเลี้ยงหมูไว้ตัวหนึ่งชื่อไอ้อู๊ดนะโอ้โหอ้วนเกินหมูอ่ะ อ้วนมากๆเลยนะ เช้ามาตาก็เสกข้าวให้หมูกินนะหมูก็อุดอุดอุดนะนอนอยู่ใต้ศาลานะ ทีนี้มีเด็กหลังวัดนี่แหละนะ มาเล่นหมู เล่นไม่ว่าหรอกเอามีดมีโกนกรีดหลัง นะ ขนขาดจริงแต่ไม่เข้าเนื้อ เป็นทางยาวเลยนะ ใช้มีดโกน นะ เป็นรอยขีดข่วนธรรมดาเหมือนโดนข่วนนี่นะไม่เป็นไรนะแต่ขนน่ะหาย <laughs> นะ พอมาอีกสักพักหนึ่ง คนหลังบ้านเนี่ยชื่อว่านายชินนี่แหละ นายชินเนี่ยมาเช้าจะมานอนนี่เลย พอเตะหมู เสร็จปั๊บขาบวมเลย เดินไม่ได้ ขาบวมจนเดินไม่ได้เลยนะ คนว่าเอ็มทำไมมาเนี่ย ก็ไปเตะหมูมาเอ้า น้ำหมูของหลวงพ่อนามเขาเลี้ยงเขาไว้อีอู๊ดนะไปเลยไปเลยไปขอโทษไปกราบเขาซะ เชื่อไหมครับ ต้องมาขอขมา จุดธูปมาขอขมาหมู2 วันยุบเลย <laughs> นี่แหละหมูอ่ะหมูอู๊ดนี่แหละเพราะผมเลี้ยงกันอยู่ไง บอกตาข้าวไอ้หมูอ่ะว่าน่ะไปนะตาก็เสกปั๊บปั๊บปั๊บนะ แล้วก็ทีก็ให้ผมไอออยมามั่งไอผมมั่งนาทีก็ไอยูน เอามาให้บางทีถ้าไปอยู่ที่หน้ากตินะตาก็ มาอู๊ดมา ของเขาก็เรียกกินเลยหลวงตาก็ให้กินไปก็ ต้องคาถาด้วยนะนี่แหละ เอ้ย หลวงตามึงตายแล้วนะว่าเงี้ย เท่านั้นแหละครับลูกศิษย์ร้องไห้เลย จริงพี่ ร้องไห้ ใจหายเลยครับหลวงตาไปแล้วหลวงตาไม่อยู่แล้วอ่ะ
หลวงปู่นามเป็นพระที่เมตตาธรรมเป็นอย่างมาก เป็นพระนักปฏิบัติอย่างแท้จริง จนเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน ถือว่าเป็นพระเกจิชื่อดังอีกรูปหนึ่งของอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ หลวงปู่นามปภสโร มรณภาพเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2519 สิริรวมอายุได้ 82 ปี และหากจะพูดถึงหลวงปู่นามปภสโรแล้ว อีกหนึ่งฆราวาสที่อยู่ร่วมในสมัยท่าน ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ปู่โหม อาจารย์ศักยันต์ไสยเวทผู้มีวิชาปราบมนต์ดำต่างๆ ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายในสมัยนั้น จนขึ้นชื่อว่า ปู่โหมจอมขมังเวท
คือปู่โหมนี่แกเป็นหมอผีแกเก่งเรื่องไล่ผีการสักการอะไร คือเนี่ยหนังเหนียวหมดญาติมามากดนี่รู้หมด
และพบกับ The Sense คนผ่าดวงได้ใหม่สำหรับศุกร์นี้ สวัสดีครับ